สวัสดีค่ะ ก่อนขึ้นเวที ไป เย้าไป เดี๋ยวจะพาไปขึ้นเวที ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
คนตอแหลจั่งแม่นเฮ็ดได้ทุกอย่าง หาแต่แนวมาอ้าง หาแต่แนวมาเว้าใส่
คนตอแหล
เฮ็ดจั่งใดก็มีทางไป ย้อนสมอง
ทางใด
ชาวบ้านเขา มันมาเฮ็ดให้เฮามีความหวัง แต่สุดท้ายเขาก็บ่เอา โอ้ยหาราก โอ้ยขี้ข้าเขา พอแล้วเนาะเฮา พอคนตอแหล แพ้ได้ทุกอย่าง อ้างได้ทุกเรื่อง จั่งแม่นมันคักเนาะหาผัวเมือง
ตอแหล
จนขี้ข้าเลือน เฮ็ดปานเพิ่นบ่มีความผิด
คนตอแหล
เตือนไว้อย่าไปใกล้ชิด มันสิเป็นพิษ
อภัย คนตอแหล
มันบ่สนดอกว่าไผเป็น
ไผ เตือนให้ระวังเด้อ เด้อ เด้อ
อันตรายตอแหล
อันตรายตอแหล
คนตอแหลบ่สนดอกสิเป็นไผ
แอคโคมันอยู่ตรงไหน แอคโค นี่บ่ โค แอคโค แอคโค นี่บ่ แอคโค ตอแหล ความผิด คนตอแหลเตือนภัยใกล้ชิด มันสิเป็นพิษเป็นภัย เป็นภัย คนตอแหลมันก็เป็น ได้
อันตรายตอแหล
ทุกเรื่อง หัวเมือง ตอแหล ความฮัก
คนตอแหลเตือนไว้อย่าไปใกล้ชิด มันสิเป็นพิษ
เป็นภัย
คันมันได้ตอแหล มันบ่สนดอกว่า
ไผเป็นไผ
เตือนกันให้ระวังไว้
เด้อ
เฮ็ดมันคนบ่มี
ความฮัก
คนตอแหลเตือนไว้อย่าไปใกล้ชิด มันสิเป็นพิษ
เป็นภัย
ตอแหลมันบ่สนดอก
ว่าไผเป็นไผ
เตือนกันให้ระวังไว้
เด้อ
อันตรายตอแหล
คนตอแหล